สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกสายตาก็คงจะจับจ้องไปที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ข่าว XRP ช่วงนี้จริงๆก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดังเท่ากับข่าวทนายแบรนด์เนมนะครับ ซึ่งผมก็ตามข่าวเรื่อยๆนะครับไอ้เรื่องข่าวทนายเนี่ยผมก็ติดตามเหมือนกับหลายๆท่านนั่นแหละ ผมว่า ผลจะออกมายังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับ มันมีการเปิดเผยหลักฐานออกมาเป็น episode ใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะครับ ดูเหมือนดูซีรีส์เกาหลียังไงอย่างนั้นนะครับ คือพอช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้จะมีข่าว XRP เท่าไหร่ แล้วก็ทางอเมริกาเนี่ยมีแต่ข่าวการเลือกตั้งทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ การเลือกตั้งเนี่ยผล จะมีการไลฟ์ประกาศผลกันในช่วง เช้าวันพุธบ้านเรานะครับ ก็น่าจะพอได้รู้คะแนนคร่าวๆนะครับ รู้ว่าใครนำใครอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะได้รู้ว่าอนาคตคริปโตจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดากันว่าถ้าทรัมป์เนี่ยได้มาเป็นประธานาธิบดี ก็คงทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเขียวได้นะครับ เพราะว่าคงไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่ายุคของเดโมแครตครองสภาอยู่ตอนนี้แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของคามาลาแฮร์ริสที่ anti คริปโตแล้วก็ gary gensler ที่เป็นคนของเดโมแครตด้วยครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าเนี่ยแกรี่เนี่ยแกก็อาจจะลาออกเองหากว่าทรัมป์ได้มาเป็นประธานาธิบดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็เคยมีเคสที่เจเคลตันที่ลาออกหลังจากที่ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเมื่อปี 2020 นะครับ ก็เลยว่าสัปดาห์นี้เราคงจะต้องได้มาลุ้นกันหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่ง ยังไงแย่ที่สุดแล้วก็คือทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมที่เดโมแครตได้ครองสภานะครับ เหมือนกันก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ส่วนดีที่สุดก็คือ ทาง ริพับลิกันนะครับได้เข้ามาก็ตลาดคริปโตก็น่าจะเขียว แล้วก็ gary gensler เองก็น่าจะโดนทรัมป์เนี่ยไล่ออกอย่างที่ทรัมป์ได้บอกไว้นะครับ ว่าจะไล่แกรี่ออกตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเป็นประธานาธิบดีนะครับ หรือว่าแกรี่ก็อาจจะชิงลาออกเองก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อราคาของ XRP อย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ที่ราคาเหรียญต่างๆเนี่ยเมื่อคิดเป็นเงินบาทแล้วนะครับ เหรียญคริปโตเนี่ยเมื่อคิดเป็นเงินบาทแล้วก็ยังไม่ได้ร่วงหนักหนามากนะครับ ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าค่าเงินบาทที่มันอ่อนลงพอสมควรนะครับ ก็ที่ยังช่วยประคองราคาเหรียญคริปโตต่างๆ ให้มันไม่ได้ร่วงไปมากนะครับ ตอนนี้ ค่าเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ 34 บาทกว่าแล้วนะครับ ต่อ1 US ดอลลาร์จากก่อนหน้านี้อยู่ที่ 33 บาทต้นๆเลยนะครับ แต่ก็ราคาก็ยังห่างไกลจากก่อนหน้านี้ที่เงินบาทเนี่ยอ่อนลงไปถึง 37 บาทต่อ1 US ดอลลาร์กันเลยนะครับ คือตอนนี้หลายๆคนคงจะเบื่อๆกับราคาคริปโต เพราะว่า ตอนที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นนะ ขึ้นไป 72,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์เนี่ย แต่ว่าพวกตัวเล็กๆไม่ยอมขึ้นตามครับ ไม่ยอมพาไปด้วยนะครับ แต่พอว่าตอนเนี้ย Bitcoin ย่อกลับมาต่ำกว่า 70,000 US ดอลลาร์ต่อ 1 Bitcoin แล้วนะครับแต่ก็พาลากตัวเล็กๆลงมาตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าราคา XRP ก็คือยังไม่ฟื้นเลยตั้งแต่ตอนที่โดน SEC ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นคือหล่นจากประมาณสัก 0.59 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อ 1 XRP เนี่ยลงมาเป็นที่ 0.51 US ดอลลาร์ต่อ 1 XRP ในตอนนี้นะครับ แต่ราคา XRP ก็ยังสวิงอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ก็ยังอย่างที่เข้าใจได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยมันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ซึ่งจะมีผลต่อแนวทางเศรษฐกิจของอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยยังอาจจะรอดูผลการเลือกตั้งให้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็ยังไม่มีใครสามารถจะฟันธงได้ 100% นะครับว่าฝ่ายไหนเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันเนี่ยที่จะได้รับเลือกตั้งมานะครับ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีอย่างเช่น BlackRock CEO Larry Fink นะครับพูดว่าเราจะไม่ได้เห็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากอย่างที่หลายๆคนได้พยากรณ์ไว้ คือก่อนหน้านี้มีคนพยากรณ์ไว้ว่าเดี๋ยวทางอเมริกาทาง เฟดเนี่ยเขาจะต้องลดดอกเบี้ยลงไปอีกเยอะๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าทาง Larry Fink เนี่ยบอกว่าไม่น่าจะได้เห็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็คืออนาคตของตลาดทุนและตลาดคริปโตเนี่ยก็ไม่น่าจะดีนะครับ อย่างที่หลายคนได้พยากรณ์ไว้ เพราะว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ต่ำนะดอกเบี้ยยังสูงอยู่ ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินเนี่ยมันสูงนะครับ ผลตอบแทนจากสินทรัพย์เสี่ยงก็จะน้อยลงนะครับ อาจจะดูว่าไม่ค่อยคุ้มกับการลงทุนเทียบกับการลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลลักษณะนั้นนะครับ BlackRock เองก็เป็นบริษัทด้านการลงทุนที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ มีทรัพย์สินที่อยู่ในการดูแลอยู่ประมาณอยู่เกิน 10 ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ 10 ล้านล้านคือ 10 trillion US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีข่าวการขอจด XRP ETF เนี่ยก็ตอนนั้นคือเขาบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมนะครับ วงเล็บว่ามันดูเหมือนข่าวจริงนะครับ แต่โดนจับได้เพราะว่าคนจดทะเบียนนะครับ ก็เป็นคนเดียวกับที่จดทะเบียนไอ้ Bitcoin ETF สำเร็จนั่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ย BlackRock ก็ยังไม่ได้ยื่นขอ XRP ETF แต่ก็บริษัทอื่นๆนะครับ ที่รู้สึกจะ 3 ที่แล้วก็จะมีอย่างเช่น Bitwise Canary Funds แล้วก็ล่าสุดก็ 21 Shares นะครับ 21 Shares ก็ได้ขอยื่นทำการขาย XRP ETF แล้วนะครับ ซึ่งว่าคาดว่าเร็วๆนี้ทาง BlackRock เนี่ยอาจจะยอมไม่ได้ อาจจะมีการยื่นขอ XRP ETF เนี่ยเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตลาด ETF มันใหญ่มากนะการที่ทาง BlackRock เนี่ยจะถูกบริษัทเล็กๆ มาแย่งเค้กก้อนนี้ โดยมาเป็นคนแรกๆนะครับ เป็นผู้นำตลาดรายแรกๆ ที่จะได้รับการอนุมัติ XRP ETF เนี่ยคงทำให้ BlackRock เสียโอกาสไปเยอะนะครับ หลายคนก็เลยบอกว่ามันน่าจะใกล้มากแล้วที่ทาง BlackRock เนี่ยจะยื่นขออนุญาตนะครับขาย XRP ETF ในเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งถ้าทาง BlackRock เนี่ยยื่นขอ XRP ETF เมื่อไหร่ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่านะครับราคา XRP คงจะพุ่งแน่ๆ เพราะว่าอดีตก็เคยเกิดขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นดันราคา XRP ไปเกิน 1 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อ 1 XRP นะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมาที่ประมาณอยู่ที่ 0.7 US ดอลลาร์ต่อ 1 XRP นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องมาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีการอนุมัติ XRP ETF นะครับ แล้วก็ทาง BlackRock จะยื่นเมื่อไหร่ อันนี้ก็มีผลต่อราคา XRP อย่างแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ Amazon นะครับ ซึ่งไม่ใช่กาแฟนะครับ อันนี้คือ Amazon ขายของออนไลน์นะครับ ข่าวก็คือส่วนต่างกำไรเนี่ยในส่วนของการบริการ Cloud Unit สูงที่สุดในรอบ 10 ปีนะครับ ที่น่าสนใจคือว่า Amazon Web Service หรือว่า AWS เนี่ยใช้บริการของ RippleNet นะครับ ซึ่งข้อมูลนี้อยู่ในหน้าเพจของทาง Amazon เองด้วยนะครับ ซึ่ง RippleNet Cloud ก็ได้รับการรับรอง SOC 2 นะ SOC 2 เนี่ยตั้งแต่ปี 2021 แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า RippleNet นั้นได้รับการยอมรับแล้วก็มีการใช้งานอย่างกว้างขวางจริงๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้จะมีผลต่อราคาของ XRP อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ David Schwartz CTO ของ Ripple เคยพูดไว้ว่า RippleNet นั้นอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี XRP นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่จะต้องมาพิจารณาเกี่ยวกับราคาสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะทำให้นักลงทุนคิดหนักก็คือเรื่องของ Berkshire Hathaway นะครับบริษัทลงทุนของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยซึ่งก็ได้ขายหุ้นใหญ่ๆทิ้งหุ้น Apple ทิ้งนะครับ แล้วก็ขายออกไปเยอะมาก แล้วก็มาถือเงินสดแทนเนี่ยซึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนที่นักลงทุนต้องระวังนะครับ เพราะว่าแกก็คงเกรงว่าหุ้นต่างๆ ราคาหุ้นต่างๆเนี่ยคงได้ร่วงลงหนักแน่ๆ แกถึงได้ขายหุ้นทิ้งออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเจ้ามือขายทิ้งแล้วก็เหลือแต่พวกรายย่อยเท่านั้นนะครับ ที่ยังอาจจะยังติดมืออยู่หรือว่ายังไม่ยอมขายดูลาดเลาไปก่อนนะครับลุ้นไปก่อน เมื่อไหร่ที่ราคาหุ้นมันเริ่มร่วงเนี่ยทางเม่าก็จะเททยอยขายลักษณะว่าเพราะว่าความกลัวหรือว่า หลายๆบริษัทลงทุนเองก็ถูกบีบให้ขายทิ้งเหมือนกันนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงในพอร์ตลง มันก็จะกลายเป็น death spiral นะครับ ดึงราคาหุ้นร่วงดิ่งลงได้ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะต้องมาพิจารณากันต้องระวังกันในสถานการณ์ที่มันยังไม่แน่นอนในขณะนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกับปัจจัยในส่วนของคริปโต ซึ่งก็คือเรื่องของ USDT เหมือนกันที่หลายคนบอกว่ามันไม่มีทางที่จะล้มได้นะครับ ซึ่งผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ก็ มันก็อะไรก็ไม่แน่นอนครับ Tether USDT เนี่ยอยู่ได้เพราะว่าเจ้ามือที่ยังซื้อถือหรือมีอยู่นะครับมี USDT อยู่ในปริมาณมากเนี่ยก็ส่วนมากก็มีทั้งพวกที่ผิดกฎหมายบ้างรวมถึงไอ้ตัว USDT เนี่ยก็ได้ใช้ในการซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาซื้อตราสารของอเมริกาไว้อยู่มากด้วยนะครับ ราคาทุกอย่างเนี่ยมันถูกปั่นขึ้นจากการมิ้นเหรียญมิ้นเหรียญก็คือพิมพ์เหรียญออกมานะครับในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะดันราคาของช่วยดันราคาของ Bitcoin แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆให้ราคามันขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นคงเป็นการยากที่ USDT จะล่มสลายนะครับเพราะว่า USDT มีความเชื่อมโยงกับสินทรัพย์อื่นๆอย่างที่บอกไปนะครับถ้า USDT ล้มไปเนี่ยสินทรัพย์อื่นๆก็มีแนวโน้มที่จะล้มลงไปด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ Ripple Stablecoin RLUSD นะครับซึ่งก็ควรจะเปิดตัวได้แล้วในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าอย่างทาง Brad Garlinghouse CEO ของ Ripple เนี่ยก็เคยบอกไว้ว่าจะเปิดตัว RLUSD ภายในปีนี้แหละแล้วก็ซึ่งมันก็เหลืออีกไม่กี่สิบวันก็จะหมดปีแล้วนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้หลายๆประเทศมีความพยายามในการที่จะออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ Stablecoin ออกมาเรื่อยๆนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยทางฮ่องกงแล้วก็ประเทศอังกฤษก็มีข่าวจะออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ Stablecoin ให้เรียบร้อยภายในปี 2024 เนี่ยปีนี้ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่า RLUSD เนี่ยเมื่อไหร่จะได้รับอนุมัติจากทางการนะครับซึ่งถ้าได้รับอนุมัติเมื่อไหร่ทาง Ripple คงจะเปิดตัว RLUSD ออกมาให้ได้ใช้งานกันสักทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็นับถอยหลังนะฮะเหลืออีก50กว่าวันก็จะหมดปีแล้วครับก็คงต้องมาลุ้นกันเรื่อยๆซึ่งก็ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงก็จะมาทำวิดีโออัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเรื่องสุดท้ายอันนี้คือเรื่องเป็นที่เป็นไวรัลอยู่ตอนนี้ที่อเมริกานะครับตอนขนาดอีลอน มัสก์ยังออกมาทวีตใน x.com เลยนะครับเรื่อง government overreach อันนี้ครับอันนี้เห็นกระรอกน่ารักน่ารักเนี่ยคือทาง อีลอน มัสก์บอกว่าทำเกินไปหรือเปล่านะครับเรื่องกระรอกชื่อดังที่ชื่อว่า Peanut เนี่ยที่ถูกทางรัฐเขาจับไปจากคนที่ช่วยเหลือมาเลี้ยงอยู่7ปีนะครับเพราะว่ามันมีคนร้องเรียนในเรื่องของไอ้กระรอกเนี่ยจนมันกลายเป็นไวรัลเป็นมีมไปนะเป็นเหรียญมีมด้วยซ้ำนะครับตอนนี้มีเหรียญมีมออกมาแล้วนะครับเจ้า Peanut เนี่ยก็มีคนเห็นใจมีคนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลกันอย่างมากเลยนะครับในเรื่องนี้ที่เอาเงินภาษีไปทำเรื่องที่ overreach เนี่ยที่มันเกินทำเกินไปลักษณะนั้นนะครับกระรอกก็น่าดีนะครับแล้วก็มีแรคคูนด้วยที่ถูกจับไปนะครับก็ คนเห็นใจเจ้าของเป็นอย่างมากเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมากๆในตอนนี้นะครับมีการรีทวีตกันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับมีคนทำมีมทำอะไรออกมาเยอะมากดูแล้วกระรอกเองก็น่ารักนะครับน่าสงสารเจ้าของที่ยังทำใจไม่ได้นะครับเหมือนโดนบุกบ้านมาชิงลูกไปอย่างนั้นเลยนะครับตอนที่เจ้าของก็ให้สัมภาษณ์นะครับเจ้าของก็บอกว่าทำใจไม่ได้กันทั้งบ้านนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมา7ปีแล้ว ก็ดูแล้วก็น่าเห็นใจเจ้าของนะครับยังไงก็ ดูตอนเจ้าของให้สัมภาษณ์แล้วก็น่าสงสารมากๆจริงๆนะครับเหมือนโดนบุกบ้านพรากลูกไปยังไงอย่างนั้นเลย เอาวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ